แล้วบางคนเนี่ยนะครับเขาชอบว่าเหลือเกินว่าพรรคก้าวไกลประชาชนไม่เห็นลงพื้นที่ไอ้คนที่พูดอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่ IO นะครับก็เป็นคนที่ ถูก IO ให้ข้อมูลด้านเดียว นะครับเพราะว่านับตั้งแต่มีปัญหาน้ำท่วมต่างๆนานาผมเห็นสสพรรคประชาชนต่างๆเนี่ยลงพื้นที่ไม่หวาดไม่วายนะครับอย่างเช่นนะฮะ คุณศิริกัญญานะครับ คนซึ่งทำให้นโยบายแจกเงินหมื่นเป็นอย่างตอนนี้นะครับนั่นก็คือแจกกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็ แจกทีละงวดนะครับเป็นแบบตอนนี้ไม่ได้หมายว่าศิริกัญญาเป็นคนเคาะนะครับแต่เขาเป็นคนบอกว่าในที่สุดมันต้องเป็นแบบนี้แหละเพราะรัฐบาลไม่มีเงิน ตอนนั้นศิริกัญญาพูดว่ารัฐบาลคงจะจบแบบการแจกกลุ่มเปราะบางแล้วแจกเป็นงวดก่อนเนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยก็ด่าศิริกัญญานายแบกนางแบกก็ด่าอีไหมอีโง่อีเสมียนเพื่อไทยเนี่ยเขาคิดใหญ่ทำเป็นเว้ยเขาแจกทั้งก้อน เขาไม่แจกเป็นงวดเขาไม่แจกกลุ่มเปราะบาง ดิจิตอลวอลเล็ตไม่ใช่โครงการช่วยคนจนดิจิตอลวอลเล็ตไม่ใช่โครงการช่วยคนจนแวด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 กันนะครับไอ้อย่างนั้นนะครับแล้วก็ด่าศิริกัญญาหยาบหยาบคายๆนะครับเอาเรื่องอวัยวะเพศมาเหยียบย่ำเขานะครับ ต่ำของความต่ำในการวิจารณ์ทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับที่ศิริกัญญาเคยเจอเนี่ยนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าศิริกัญญาพูดเรื่องดิจิทัลถูกหมดว่าหนึ่งมันจะจบด้วยการแจกเงินสด นะครับเขาพูดถูกหมดเลยสองมันจะต้องเป็นการแจกกลุ่มเปราะบางก่อนเพราะไม่งั้นรัฐบาลจะมีความเสี่ยงทางกฎหมายสามรัฐบาลจะแจกเป็นงวดไม่อย่างนั้นรัฐบาลจะผิดกฎหมายเขาพูดถูกหมดเลยแล้ววันนั้นเนี่ยนะครับองค์คาพยพของพรรคเพื่อไทยหรือริ้วล้อหรือกลุ่มนายแบกนางแบกด่าศิริกัญญาอีไหมอีคนไม่เคยเป็นรัฐมนตรีอีคนไม่รู้กฎหมายเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นคนเก่งๆเยอะเว้ยแจกงวดเดียวได้เว้ยกฎหมายไม่ต้องทำเว้ยกูมีช่องทางเว้ย อวดฉลาดอวดเก่งกันทั้งพรรคแล้วตอนนี้เป็นไงที่ศิริกัญญาทักเนี่ยถูกหมดเลย อายเขาไหมครับด่าเขาอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ด่าเขาอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดอย่างที่ศิริกัญญาทักไว้หมดมันจะเกิดแล้วนายแบกนางแบกก็ด่าเขา ผมว่าถ้าผมเป็นนายแบกนางแบกวันนี้นะครับ หยุดคอมเมนต์ นะครับเพราะมันเห็นแล้วคุณเคยวิจารณ์ศิริกัญญาว่าผิด นะครับแต่ในสุดมันเกิดการแจกเงินแบบที่ศิริกัญญาพูดทุกเรื่อง นะครับ ศิริกัญญาเนี่ยนะครับเขาก็ไปลงพื้นที่ที่เชียงรายเพราะเชียงรายเนี่ยเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมหนักนะครับแล้วพรรคก้าวไกลเขาก็มีสสโอเคว่าเขาไม่ใช่พรรคที่มีสสสูงสุดนะครับที่เชียงรายนะครับ แต่ว่าความห่วงใยในประชาชนเนี่ย มันมีได้ นะครับเขาก็มีการระดมความเห็นของประชาชนกันนะครับโดยคุณศิริกัญญาเนี่ยไปลงพื้นที่นะครับไปพร้อมกับอาจารย์เดชรัตน์นะครับแล้วก็ไปพร้อมกับสสพรรคประชาชนที่เชียงรายคือคุณปันนี่ก็เป็นคนที่ผมสงสารนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถูกองคาพยพของพรรคเพื่อไทยด่าเขาไอ้เรื่องของการไม่ไปแจกของนะครับหาเรื่องว่าเขาไม่ได้ไปลงพื้นที่จริงโป้ปดมดเท็จปั้นน้ำเป็นตัวด่าเขาต่างๆนานาถ่ายรูปว่าทำไมไม่มีรูปรอยเท้านี่ครับหาเรื่องโง่ๆนะครับด่าด้วยเรื่องเหมือนคนบ้า นะครับคุณปั่นเนี่ยลงพื้นที่ตลอดก็ถูกรัฐบาลด่าโง่ๆด่าเรื่องโง่ๆศิริกัญญาเนี่ยนะครับก็ไปลงพื้นที่นะครับพร้อมกับอาจารย์เดชรักสุขกำเนิดแล้วก็คุณปั่นชิตตะวันเชียงรายเขต1พรรคประชาชนนะครับรับฟังปัญหารับฟังข้อเสนอแนะด้านนโยบายจากนักธุรกิจเชียงรายจากภาคอุตสาหกรรมภาคท่องเที่ยวภาคประชาสังคมและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเขาไปคุยเรื่องอะไรนะครับคุยเรื่องของการพัฒนาเชียงรายการฟื้นฟูเชียงรายจะฟื้นฟูเชียงรายอย่างเร่งด่วนอย่างไรจะกู้บ้านเรือนและชุมชนที่ยังเต็มไปด้วยโคลนอย่างไรทั้งในอำเภอเมืองและอำเภอแม่สายจะมีโมเดลในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไรเห็นไหมครับ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นรัฐบาลแต่ว่าสิ่งที่เขามีคือสมองซึ่งบางคนเป็นรัฐบาลแล้วไม่มีสมองก็ได้ รัฐบาลมีเงินใช่มีกำลังคนใช่แต่การมีเงินมีกำลังคนนะครับอาจจะไม่ได้แปลว่าเขามีสมองดังนั้นศิริกัญญาก็ไปนะครับแล้วก็ระดมสมองว่าปัญหาแม่สายจะแก้อย่างไรปัญหาเชียงรายจะแก้อย่างไร นะครับจะเติมเครื่องจักรอุปกรณ์และคนเข้าไปอย่างไรจะผลักดันระบบงบประมาณที่จะสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการกู้เชียงรายทันช่วง high season ของการท่องเที่ยวในเดือนพฤศจิกายนได้อย่างไร เห็นไหมครับคนที่เขามีสมองถึงเขาไม่มีเงินเขาก็ใช้สมองเป็นต้นทุนในการทำงานว่าโจทย์ของการฟื้นฟูแม่สายตอนนี้คือต้องฟื้นให้ได้ก่อนช่วง high season ของการท่องเที่ยวเพราะพฤศจิกาเป็นช่วง high season นะครับถ้าฟื้นไม่ทันคนเชียงรายเสียหายนะครับผู้ประกอบการจะเข้าถึงสินเชื่อเพื่อปลอดดอกเบี้ยและฟื้นฟูสภาพกิจการต่างๆอย่างไรศิริกัญญาก็ไปพูดคุยว่าจะพัฒนาระบบสินเชื่อช่วยผู้ประกอบการอย่างไรจะพัฒนาการพักชำระหนี้อย่างไรจะไม่ให้ผู้ประกอบการที่น้ำท่วมกลายเป็นคนผิดนัดชำระหนี้ซึ่งจะกระทบต่อการเข้าถึงเงินทุนอย่างไรนะครับภาคเกษตรมีปัญหานาข้าวนากุ้งบ่อปลาเสียจำนวนมากเสียหายจำนวนมากจะเร่งจัดหาเมล็ดพันธุ์ให้ทันฤดูการทำนาปรัง1 มกราคม 68 อย่างไรจะฟื้นฟูสภาพที่นาและบ่อเพาะเลี้ยงที่เสียหายอย่างไรนี่ศิริกัญญาก็ไปคุย เขาไปคุยหมดเลยครับสสปันเชียงรายเขต1ก็ไปคุยไล่พวกที่บอกว่าพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนไม่ลงพื้นที่คุยเรื่องชาวบ้านเนี่ย เติมเน็ตหน่อยแล้วก็อย่าฟัง IO โง่เยอะ นะครับอย่าฟัง IO โง่เยอะ นะครับ แล้วเขาก็หารือกันต่อว่าจะพัฒนาระบบเตือนภัยอย่างไรนะครับจะหาเมล็ดพันธุ์ให้ทันฤดูการทำนาปรัง1 มกราคม 68 อย่างไรนะครับระบบเตือนภัยในแม่น้ำกกแม่น้ำอิงแม่น้ำโขงจะพัฒนาอย่างไรจะซักซ้อมแผนพัฒนาป้องกันภัยพิบัติอย่างไรและจะออกแบบเมืองเชียงรายให้มีความยั่งยืนนะครับวางผังเมืองลดอุปสรรคกีดขวางลำน้ำทั้งลำน้ำกกลำน้ำอิงลำน้ำสายอย่างไรเห็นไหมครับคิดเรื่องต่างๆอย่างเป็นระบบ นะครับศิริกัญญาก็โฟกัสว่าจะทำยังไงให้ที่ฟื้นเครื่องจักรเศรษฐกิจของเชียงรายภาคบริการภาคท่องเที่ยวภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมให้กลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งสสปันแกก็พูดนะครับว่าทั้งสสปันเขตหนึ่งก็ยินดีจะช่วยระดมสรรพกำลังเพื่อฟื้นฟูเชียงรายปรับปรุงเมืองเชียงรายเพื่อลดความเสี่ยงแก้ปัญหาภัยพิบัติให้มากขึ้น นะครับนี่แหละครับ เขาไม่มีเงินนะครับเขาไม่มีกำลังคนเขาไม่มีอำนาจแต่สิ่งที่เขามีเนี่ยคือสมองสมองเนี่ยเป็นสิ่งที่มันแปลกนะครับ บางคนมีเงินแต่ไม่มีสมองบางคนมีอำนาจแต่ไม่มีสมองนะครับ อันนี้แปลกนะครับเช่นเดียวกับบางคนนะครับมีสมองแต่ไม่มีเงินมีสมองแต่ไม่มีอำนาจ นะครับผมไม่บอกว่ารัฐบาลนี้เป็นแบบไหนแล้วกันแต่เอาเป็นว่าพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเขาเป็นคนแบบที่เขามีสมองนะครับถึงเขาจะไม่มีเงินแล้วเขาไม่มีอำนาจแต่เขามีสมองเพราะฉะนั้นสมองมันคือต้นทุนนะครับเงินเนี่ยซื้อสมองไม่ได้อำนาจเนี่ยซื้อสมองไม่ได้มีเงินโง่ได้มีอำนาจโง่ได้นะครับแต่พรรคประชาชนเนี่ยเขามีสมองนะครับดังนั้นเนี่ยเขาลงพื้นที่เขาก็ทำงานพยายามพัฒนานโยบายไปก่อนเพราะว่าถึงเวลาที่เป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะได้เป็นรัฐบาลโง่ๆนะครับไม่ได้เป็นผู้นำประเทศโง่ๆที่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง นะครับตอบคำถามผิดๆถูกๆนะครับเมื่อเป็นรัฐบาลก็จะเป็นรัฐบาลแล้วพร้อมทำหน้าที่เพื่อประชาชนทันทีไม่ต้องเป็นรัฐบาลฝึกงานไม่ต้องเป็นนายกฝึกงานนายก intern เวลาของประเทศมีน้อย อย่าฝึกงานนะครับอย่าเอาประเทศไปเป็นเครื่องทดลองงานของคนที่ไม่เก่งของนายกที่ไม่เก่ง นะครับซึ่งอาจจะพูดอะไรบ้าๆบอๆพูดอะไรผิดๆถูกๆได้นะครับ พรรคประชาชนไม่เป็นแบบนั้น นะครับดังนั้นคือสิ่งที่ เขาทำอยู่ในเวลานี้นะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อให้ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของพรรคเห็นนะครับว่า ขณะที่มันมีการโจมตีเขา ต่างๆนานาว่าเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ลงพื้นที่เนี่ยคำโจมตีเป็นเรื่องโกหกนะครับคำโจมตีเป็นเรื่องโป้ปดมดเท็จนะครับหรือว่าแม้กระทั่งไอ้ชอบโพสต์กันเหลือเกินเวลาผมไป Facebook ต่างๆบอกว่าโอ้โหสสก้าวไกลสสพรรคประชาชนไม่ลงพื้นที่เนี่ยนะครับ ไอ้คนที่พูดแบบนี้นะครับถ้าไปดูใน Facebook ของสสก้าวไกลของสสพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่กันทั้งนั้นนะครับผมไปดูสสปันเขาก็ลงนะครับไปดูสสที่เชียงรายไปดูสสที่เชียงใหม่สสลำปางเขาก็ลงพื้นที่กันตลอดเวลาแต่ถ้าเราไปใน Facebook ต่างๆมันก็จะมีกลุ่ม IO นะครับกลุ่มคนด้อยคุณภาพที่โจมตีด้วยเรื่องโกหกโจมตีด้วยเรื่องหลอกลวงโป้ปดมดเท็จเนี่ยนะครับก็จะโพสต์ซ้ำๆว่าสสพรรคประชาชนไม่ทำสสก้าวไกลไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะฮะเนี่ยก็มีคน inbox มานะครับภาพของสส พรรคประชาชนที่ลงพื้นที่นะครับเนี่ยนะฮะ คือผมพูดอะไรปุ๊บเนี่ยคนชอบส่งภาพมาให้ผมดูทันทีนะฮะเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพสสลำปางของเขาที่ลงพื้นที่นะครับ เขตหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราเอาภาพมาให้ดูกันเนี่ยนะครับก็ไปลงพื้นที่ในจุดซึ่งมันมีน้ำท่วม นะครับแล้วก็ประสานงานเอาความช่วยเหลือส่งไปให้ประชาชนเนี่ยนะครับก็มีท่านหนึ่ง ส่งภาพมานะครับเป็นจุดที่น้ำท่วมคือลำปางตอนนี้ท่วมแต่ว่า ไม่หนักเท่าเชียงใหม่เชียงรายแต่ก็ไม่ได้แปลว่าสสเขาไม่ทำอะไรนะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเอาภาพนี้มาให้ดูกันเนี่ยนะครับเขาก็ประสานงานไปเพราะว่าที่ลำปางก็มีบางจุดที่น้ำท่วมขังเยอะแล้วก็เป็นจุดที่น้ำท่วมขังที่เหมือนในหลายพื้นที่นะครับคือถนนเนี่ยนะครับกลายเป็นคันกั้นน้ำประชาชนที่อยู่ฝั่งหนึ่งของถนนเนี่ยก็ท่วมหนักแล้วเดือดร้อนนะครับสสเขาก็ไปลงพื้นที่ไปดูว่าจะประสานงานในการ ให้ความช่วยเหลือ กับประชาชนได้อย่างไรเนี่ยนะฮะก็ยังมีภาพอย่างเงี้ยส่งมานะฮะเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของสส ที่ลำปางเขตหนึ่งนะฮะเนี่ย นะครับก็ไป ลงพื้นที่นะแล้วประสานงานหาทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังซึ่งมันเริ่มลามเข้ามาในพื้นที่ถนนต่างๆของลำปางนะครับแล้วก็มีความกังวลกันว่าปัญหานี้มันจะหนักขึ้นเรื่อยในเคสลำปางเขาก็ไปลงพื้นที่กันตลอดเวลานะครับดังนั้นเวลา I.O. ของรัฐบาลนะครับหรือว่ากลุ่มองคาพยพต่างๆมาบอกว่าไม่เห็นพรรคประชาชนทำอะไรเนี่ยนะครับมันจะโกหกไปทำไมก็ไม่รู้ นะครับมันน่าอับอายมันน่าอัปยศนะครับไม่รู้จะโกหกไปตลอดเวลาทำไมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับมันก็เป็นการเมืองที่ ฝั่งรัฐบาลนะครับ สู้ด้วยความตรงไปตรงมาไม่ได้นะครับก็มักจะสู้ด้วยการ โกหกหลอกลวงนะครับ ตระบัดสัตย์นะครับไม่ตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าการสู้อย่างตรงไปตรงมานั้นเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่นักการเมือง ทุกคนจะทำได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งนักการเมืองที่เป็น ผู้มีอำนาจนะครับซึ่งอาจจะชำนาญในการโกหกหลอกลวงนะครับมากกว่าชำนาญในการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างตรงไปตรงมาอย่างน้องจีนนะครับที่เชียงใหม่ของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็มีคนบอกผมว่าน้องจีนเนี่ยนะครับลงพื้นที่เยอะแล้วช่วยเหลือประชาชนเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปส่อง Facebook น้องจีนดูดีกว่าไม่ภาพอะไรเอาอย่างนี้ละกันเอาที่เชียงรายที่เชียงใหม่ก่อนแล้วกันนะครับณัฐพงษ์โตวิจักรชัยกุลเนี่ยนะครับมีภาพใน Facebook เขาเพิ่งขึ้นมาสดๆเลยเนี่ยนะฮะเนี่ยขณะที่เรากำลังจัดรายการอยู่เนี่ยนะครับณัฐพงษ์โตวิจักรชัยกุลของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับก็ลงพื้นที่นะครับไปแจกอาหารแจกน้ำให้กับประชาชนในเขตน้ำท่วมนะครับที่เชียงใหม่ณัฐพงษ์เนี่ยเขาอยู่เขตไหนของเชียงใหม่ผมก็จำไม่ได้นะครับใครทราบลองพิมพ์เข้ามาหน่อยละกันนะครับเนี่ยพูดปุ๊บเนี่ยเราเห็นภาพเข้าไปดูใน Facebook เขาเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่าเขาก็ลงพื้นที่กันแก้ปัญหาต่างๆกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาให้ดูกันนะครับนี้ก็สดๆเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่งพูดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับมันมืดมองไม่เห็นอ่ะ นี่คือภาพหนึ่งนะครับที่สสณัฐพงศ์นะครับ ของพรรคประชาชนนะครับลงพื้นที่ขณะนี้ก็มีการแจกข้าวแจกน้ำนะครับ ต่างๆนะครับโดยการใช้งบประมาณน่าจะเป็นงบประมาณส่วนตัวหรืองบประมาณของคณะก้าวหน้าไม่ทราบเลยนะครับ ขึ้นเรือไปจ่ายให้กับประชาชนเนี่ย แล้ว IO รัฐบาลนะครับหรือองค์การเพื่อไทยที่บอกว่าสสพรรคประชาชนไม่ลงพื้นที่เนี่ยมันเอาความคิดจากไหนมาไม่รู้มันก็แบบ คือผมก็นึกว่าบางคนในเวลาแสดงความเห็นทางการเมืองเนี่ยนะครับมันเมากัญชาหรือเปล่าหรือเอากัญชาอัดกับยาอีอัดกับยาบ้าแล้วก็อัดกับปูนซีเมนต์นะครับให้เกิดความไม่มียางอายในการแสดงความเห็นด้วยข้อมูลเท็จเนี่ยนะเขาลงพื้นที่กันตลอดแต่คุณก็ไปโจมตีว่าพรรคประชาชนไม่ลงแล้วมันก็มีบางคนที่อาจจะไม่มีวิจารณญาณฟังไปฟังมาแล้วก็เชื่อเนี่ยนะครับณัฐพงษ์โตวิจักรชัยกุลพรรคประชาชนเขาก็ลงไปดูใน Facebook เขาก็เห็น เนี่ย เนี่ยเขาก็ลงหมดนะครับลงกันเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วไปว่าเขาทำไม นะครับอยู่ที่เมืองกายเมืองสาตรด้านหลังสนามกอล์ฟยิมคาน่ารถ6ล้อเกือบขิดเขาใช้รถ6ล้อเป็นยานพาหนะนะครับไม่ได้ใช้เรือนะครับแล้วก็มีการลงเรือนะครับลำเลียง ของต่างๆให้กับประชาชนเรือลงเรือหรือรถ6ล้อไม่แน่ใจนะครับผมดูภาพมันค่อนข้างมืดนะครับเดี๋ยวดูภาพบนรถ6ล้อของเขาของณัฐพงษ์แล้วกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะครับ ผมลอง ล็อกอินเข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์ชื่อ คนที่ผมนึกออกนะครับเดี๋ยวจะลองไปดูของน้องจีนด้วยนะครับเพราะว่าก็มีหลายคนบอกว่าน้องจีนที่พรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ยขยันเยอะน้องจีนนี่รู้สึกจะอยู่เขตของอะไรนะฮะ เขตอะไรนะน้องจีนเนี่ยนะครับจำไม่ได้แล้วว่า เขตที่มันสันขยอมอ่ะนะฮะเนี่ยนะครับนี่คือคุณณัฐพงศ์นะครับซึ่งอยู่บนรถบรรทุกเห็นไหมฮะเนี่ย ดึกดึกดื่นค่ำมืดก็อยู่บนรถบรรทุกนะครับแจกข้าวแจกของช่วยประชาชน แล้วก็ถูกนายแบกนางแบกนะครับหรือว่าคนขี้โกหกที่เชื่อมโยงกับพรรคการเมืองต่างๆด่าว่าพรรคเขานะครับไม่เห็นลงพื้นที่นะครับ เนี่ยน้องจีนเนี่ยนะครับน้องจีนชื่อจริงชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ พุทธิตาเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ Facebook น้องจีนพุทธิตาดูนะครับ พุทธิตาชัยอนันต์ใช่ไหมฮะเดี๋ยวลองดูกันสดๆเลยนะฮะไม่ได้เตรียมนะครับ เพราะว่าวันก่อนไลฟ์อยู่ก็มีคนบอกว่าน้องจีนเนี่ยขยันลงพื้นที่มาก แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนี่เห็นภาพใน Facebook น้องจีนเลยนะฮะเนี่ยอยู่ในพื้นที่เลยนะน้ำฉ่ำเลยเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับนี่ก็คือภาพจาก Facebook ของน้องจีนเขานะครับน่าจะเป็นภาพช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นเนี่ยนะฮะ เขาก็มีการไปลงพื้นที่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าถ้าไปดูใน Facebook มันก็จะมีเนี่ยคนของพรรคเพื่อไทยคนของ IO รัฐบาลซึ่งตอนนี้มันมั่วหมดแล้วครับทุกพรรคมันสนธิกำลังกันด่าพรรคประชาชนหมดเนี่ยนะครับก็บอกว่าพรรคประชาชนไม่ลงพื้นที่ไม่ลงพื้นที่นะครับเอาอย่างนี้ก็ถามดีกว่าอุ๊งอิ๊งลงพื้นที่หรือยังนะครับ IO รัฐบาลเนี่ยนะครับทีมงานรัฐบาลที่ชอบไปด่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับถามหน่อยว่าอุ๊งอิ๊งลงพื้นที่หรือยังน้ำท่วมเนี่ยสัปดาห์ที่3อุ๊งอิ๊งลงพื้นที่แค่2วันนะครับดังนั้นถ้าอุ๊งอิ๊งลงพื้นที่แค่2วันนะครับอย่าไปว่าพรรคอื่นเขาเลยครับ อุ๊งอิ๊งมีเงินอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะครับน้ำท่วม3สัปดาห์อุ๊งอิ๊งลงพื้นที่แค่2วัน คุณไม่อยู่ในฐานะจะว่าใครไม่ลงพื้นที่หรอกครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับอย่าว่าเลยมันอาย นะฮะ แล้วก็ไอ้เขตที่น้ำท่วมหนักที่เชียงใหม่เนี่ยแม่แตงเนี่ยก็เขตของหนิมจุลพันธ์นะครับคนอื่นเขายังไม่อยากว่าหนิมกันเลยเพราะเขารู้ว่าหนิมก็ไม่อยากให้พื้นที่มันน้ำท่วม นะครับแต่เพื่อไทยเนี่ย พวกริ้วล้อเนี่ยก็ว่าหึงเขาจังนะฮะ เนี่ยภาพขวาเนี่ยก็เป็นภาพของน้องจีนพุทธิตาที่ลงพื้นที่ในจุดน้ำท่วมอยู่เนี่ยแล้วก็ไปว่าเขาว่าเขาไม่ลงเขาไม่ลงเนี่ย นะฮะก็จะเห็นภาพของน้องจีนลงพื้นที่อยู่เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับการเมืองวันนี้มันเป็นการเมืองที่มัน toxic นะครับมันเป็นการเมืองที่มันเน้นการโจมตีด้วยข้อมูลเท็จนะครับด้วยข้อมูลที่โกหกหลอกลวงนะครับเพราะว่า กลุ่มอำนาจเก่านะครับหรือกลุ่มรัฐบาลเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้นะครับแล้วพอสู้เขาไม่ได้เนี่ยก็ใช้การโกหกหลอกลวงสับปรับนะครับ บิดเบือนข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับในการหลอกลวงประชาชนนะครับกันนะฮะ น้องจีนอยู่ที่สันทรายใช่ครับน้องจีนอยู่ที่สันทรายนะครับ คุณไวไววชิระนะครับในช่อง Super Chat ก็คอมเมนต์เข้ามาว่าขอโทษนะอาจารย์นะครับพวกมันเป็นบ้าอะไรถึงชอบว่าพรรคส้มตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะหาว่าผมเมคเองอีกนะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าผมก็โดนคนบางคนไปนินทาผมลับหลังนะครับว่าผมเนี่ยเป็นนายแบกพรรคส้มซึ่งไม่ใช่เลยนะครับผมพูดเรื่องต่างๆเนี่ยเพราะผมเห็นเขาโดนด่ามั่วแล้วหลายครั้งมันเป็นการด่ามั่วในพื้นที่ผมนะครับผมไม่ชอบเห็นใครโดนด่ามั่วๆผิดๆถูกๆนะครับแค่นั้นเองนะครับเนี่ยนะครับคุณไวไววชิระบอกขอโทษนะอาจารย์พวกมันเป็นบ้าอะไรถึงชอบว่าร้ายพรรคประชาชนตลอดแล้วไอ้ที่ว่าทำน้อยแต่ใช้โซเชียลเยอะเขาทำเต็มแรงเท่าที่ทำได้ถ้ามีอำนาจรัฐตามที่ถูกที่ควรเชื่อว่าจะบริหารจัดการได้ดีมากกว่านี้แน่เนี่ยแหละครับมันเป็นแบบนี้แหละนะครับก็ เล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับสถานการณ์การเมืองวันนี้ที่เราเห็นความมั่วนะครับความเละเทะการกล่าวหาการสับปรับนะครับความตลบตะแลงของผู้มีอำนาจนะครับในการโจมตี ในการด้อยค่านะครับในการปล่อยข้อมูลเท็จต่างๆนานาดูภาพน้องจีนลุยน้ำอีกนะครับวันนี้นะครับบ้านหมู่6ที่อำเภอป่ารวกนะครับเดี๋ยวเอาเป็นภาพในคลิปของน้องจีนเขาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ภาพมันไม่เห็นหน้าเดี๋ยวคนหาว่าเป็นเอาคนอื่นมาอีกนะครับนี่คือจีนนะฮะ เขาลงพื้นที่ไปแจกของนะครับเนี่ยดูภาพเขานะฮะแล้วจะได้เลิกพูดกันส่งเดชสักทีว่าพรรคประชาชนไม่ลงพื้นที่นะครับไม่ช่วยเหลือเขาบ้านนะครับแพทองธารเนี่ยเป็นนายกเนี่ยนะครับท่วมมา3สัปดาห์แล้วเนี่ยลงแค่2วันนะครับอย่าพูดเลย นะครับ รัฐมนตรีช่วยคลังจุลพันธ์เนี่ยแม่แตงเขตตัวเองน้ำท่วมเนี่ยลงมั่งหรือเปล่าเหอะนะครับ ไม่อยากจะว่านะครับเกรงใจหนิม แล้วก็เกรงใจพี่สมพงษ์ด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับน้องจีนก็ลงพื้นที่ครับเนี่ย น้ำท่วมเลยเข่าเขาก็ลงนี่ครับแล้วไปว่าเขาไม่ลงเนี่ยมันมาจากไหนกันนะ เห็นไหมครับเขาก็ลง นะแล้วเขาก็ลงกันหมดทุกคนนะครับมีใครอีกมั่งครับที่บอกว่าเขาลงแล้วเขาไม่ลงไม่มีครับ อ่ะ โอเคนะครับนี่แหละการเมืองวันนี้ก็เป็นการเมืองที่เราเห็นการไปกล่าวหากล่าวเท็จกล่าวร้ายพรรคประชาชนเขาเยอะนะครับดังนั้นบางทีเราก็ ต้องชี้แจงนะครับเพราะว่าสงสารเขานะครับเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาไม่ได้มีช่อง 11 NBT เป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ได้มีริ้วล้อนะครับที่ ไร้ยางอายกล้าโกหกปั้นน้ำเป็นตัว นะครับตลบตะแลงสับปรับนะครับเขาก็จะลำบากนะครับ ดื่มน้ำหน่อยนะฮะคอแห้งเลยนะครับ งั้นวันนี้การเมืองไทยนะครับเป็นการเมืองที่ผมคิดว่าเราก็ได้เห็นภาพใหญ่คู่ขนานกันนะครับภาพของ คุณแพทองธารซึ่งเป็นนายกนะครับแล้วก็ คุณแพทองธารก็คงตั้งใจทำงานนะครับแต่ว่าบางทีความตั้งใจเนี่ยมันอาจจะยังมีรูรั่วนะครับมี เรื่องที่จะต้องปรับปรุงนะครับ ที่ เกิดขึ้นนะครับสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์คุณแพทองธารนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติ คนเป็นผู้นำประเทศนะครับก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับอย่าไปโกรธอย่าไปตอบโต้ นะครับอย่าไปด้อยค่านะครับประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณแพทองธารตอนนี้เหมือนกับเข้าสู่ภาวะของความเฟียสนะครับความปากแจ๋วความปากแซบ นะครับประชาชนวิจารณ์ก็โกรธนะครับก็จับประชาชนมาแขวนจับประชาชนมาด่าทอซึ่ง ไม่ควรทำนะครับขณะเดียวกันพรรคประชาชนเองนะครับพรรคเขาถึงจะโดนยุบไปเนี่ยนะครับแต่เราก็เห็นเขาพยายามทำงานให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ถึงแม้เขาจะไม่มีเงินนะครับเขาจะไม่มีทรัพยากรต่างๆคุณพิธาเองถูกรังแกถูกตัดสิทธิ์แต่ว่าก็เดินหน้าเป็น global citizen นะครับ ต่อประชาชนนะครับต่อคนพลเมืองของโลกต่างๆต่อไปนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศทางการเมืองที่ แตกต่างกันนะครับสำหรับ พรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านกับพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลนะครับรัฐบาลมีเงินแต่ทำจริงจังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวดูพื้นที่ของคุณตีดีกว่านะฮะตีชื่อจริงชื่ออะไรลืมไปแล้วนะฮะจำได้แต่นามสกุลลีลาพัฒน์จำไม่ได้แล้วภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ เดี๋ยวดูพื้นที่ตีหน่อยเพราะพื้น แหม ผมก็ไม่อยากจะถูกพูดว่าแบบผมไปเข้าข้างเขาเลยนะแต่เปิด Facebook ไปก็เจอแล้วเนี่ยนะฮะ เขาก็โดนด่าว่าไม่ลงพื้นที่ไม่ลงพื้นที่ตีเนี่ยอยู่หางดงสันป่าตองเนี่ยครับเข้า Facebook ไปก็เจอเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนี่ยนะฮะ คือมันหาง่ายมากเลยว่าพรรคประชาชนลงเนี่ยนะครับแค่คุณเปิด Facebook เขาคุณก็เจอแล้วว่าแต่คนบางคนมันอยากจะด่ามั่วนะครับมันก็ด่าส่งเดชเนี่ยนะฮะไป Facebook สสตีณัฐพงษ์ลีลาพัฒน์เนี่ยนะครับ ก็เข้าไปก็เจอแล้วเนี่ย นะฮะ ขอบคุณคุณเบียร์อชิรยานแก้วมุงคุณแม่กุ้งด้านดงป่างิ้วพี่พึ่งร้านข้าวขาหมูตลาดสดเทศบาลตำบลหางดงใครช่วยอาหารให้เขาเอาไปให้คนอื่นต่อเขาขอบคุณหมดวันนี้แม่น้ำปิงลดลงช้ามากๆนะครับทำให้เราสามารถเปิดประตูระบายน้ำเหมืองลงสู่น้ำปิงได้เพียงประตูน้ำทรายมูลและประตูน้ำแม่ช่องนะครับ ตำบลแม่กาเท่านั้นหางดงสันปะตองเจอปัญหาเพิ่มคือน้ำในอำเภอเมืองเข้าคลองแม่คาศพแม่คาเพราะน้ำไม่สามารถระบายออกแล้วนี่ก็คือภาพที่คุณตีนะครับแกลงเรือนะครับแกตะเวน แจกข้าวของ นะครับซึ่งสสไม่มีตังค์ต้องย้ำนะครับแกก็ไประดมความสนับสนุนจากประชาชนด้วยกันเนี่ยนะครับร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยไปตะเวนแจกคนนะครับในเขตหางดงในเขตสันป่าตองต่างๆนานา นะครับ แล้วก็ถูกคนด่าว่าไม่เห็นลงพื้นที่อะไรเลย มีแต่พรรคเพื่อไทยลงรัฐบาลลงนะครับพรรคฝ่ายค้านไม่เห็นลงเลยไอ้คำว่าพรรคฝ่ายค้านไม่เห็นลงเนี่ยมันก็เป็นคำพูดที่มันแย่อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่มีเงินไม่มีงบประมาณแต่คุณก็เห็นว่าในความเป็นจริงเนี่ยเขาลงนะครับแต่เขาถูกคนของรัฐบาลเนี่ยนะครับที่ขี้โกหกสับปรับตลบตะแลงเนี่ยปั้นน้ำเป็นตัวนะครับด่าทอเขาต่างๆนานาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะครับหลายๆจุดที่เขาก็ลงพื้นที่นะครับเอาอาหารเอาเสบียงต่างๆไปให้จากการที่ เขานะครับก็ระดมความสนับสนุนจากประชาชนที่เลือกเขานะครับหรือว่าประชาชนที่เอาใจช่วยเขานะครับก็จะมีภาพต่างๆนะครับอยู่ใน Facebook ของเขาเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับถือว่าช่วยกันให้ความเป็นธรรมกับเขาหน่อยแล้วกันนะครับพรรคซึ่งไม่มีตังค์นะครับแล้วก็มักจะถูกรัฐบาลด่าฟรีนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคนะครับเนี่ยฮะ อ่ะดูครับ นี่ใช่ไหมครับ อ่ะ นี่นะครับเอาอาหารไปแจกให้กับประชาชนนะครับระดมทรัพยากรจากคนในพื้นที่ด้วยกันนะครับที่มีใจเป็นธรรมมีใจห่วงหาชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับสสไม่มีเงินหรอกครับแต่ว่าสสถ้ามีประชาชนรักเนี่ยสสก็จะเป็นเหมือนสะพานบุญนะครับในการช่วยเหลือประชาชนที่ลำบากได้นะครับตัวสสเองอาจจะไม่มีเงินแต่ว่าถ้าเป็นสสที่ทำงานดีก็จะเป็นสสที่ประชาชนรักประชาชนไว้ใจแล้วถ้าเป็นสสที่ประชาชนรักและประชาชนไว้ใจเนี่ยนะครับประชาชนก็พร้อมจะส่งอาหารต่างๆผ่านสส ให้สสเนี่ยเป็นคนทำหน้าที่ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยกันเพราะประชาชนบางคนมีกำลังทรัพย์ แต่ไม่มีกำลังกายนะครับไม่มีกำลังคน นะครับเขาก็ส่งเงินส่งทองผ่านสสให้สสเนี่ยเอาไปช่วยเหลือประชาชนไปแจกให้กับประชาชน เนี่ยฮะ เขาก็ทำกันหมดนะครับแต่ว่าถ้าเข้าไปใน Facebook ไปในโซเชียลนะครับเราก็จะเห็นกระแสที่องค์คาพยพรัฐบาลนะครับโจมตีเขาเยอะไปหมดว่าเขาไม่ทำอะไรนะครับ ผมไม่อยากจะพูดอะไรนะครับแรงๆแต่ผมว่าเอาเป็นว่าสสพรรคประชาชนที่ผมเห็นนี่นะครับลงพื้นที่มากกว่าแพทองธารแล้วกัน แพทองธารเนี่ยน้ำท่วม3สัปดาห์ลง2วันนะครับ ผมไม่อยากจะพูดแรงๆนะครับว่าเวลาพรรคเพื่อไทยมาด่าว่าพรรคประชาชนไม่ทำอะไรเนี่ยช่วยไปดูแพทองธารหน่อยว่า3สัปดาห์ลง2วันเนี่ยคุณจะอธิบายกับสังคมว่ายังไงนะครับ ถ้าคุณเป็นนายกแล้ว3สัปดาห์ลง2วันคุณจะไปว่าคนอื่นว่าเขาไม่ลงพื้นที่เลยครับ อายแทน นะครับผมอายแทนนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับ เนี่ยเขาก็จะเวนแจกจ่ายข้าวปลาอาหารให้กับประชาชนนะครับแล้วไปว่าเขาทำไมว่าเขาไม่ลง ไอ้คนที่ว่านี่ก็โกหกทั้งนั้นจะไปว่าทำไมครับเนี่ย เห็นไหมครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ก็เห็นกันอยู่ว่าเขาลงกันเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับ แล้วที่อย่างเงี้ย IO รัฐบาลหายไปในหมดนะครับไม่เห็นมาแชร์มาอะไรบ้างเลยครับว่าเขาส่งเดชไปเรื่อย นะครับก็เนี่ยแหละครับเราเอาภาพต่างๆมาให้ดูกันนะครับไม่ใช่ว่าจะไปเข้าข้างเข้าอะไรใครแต่ว่าพอมีคนเข้ามาบอกคอมเมนต์ซ้ำๆว่าพรรคประชาชนไม่ลงพรรคประชาชนไม่ลงเนี่ย ผมก็ไม่อยากเป็นเครื่องมือของคนโกหกพวกนี้นะครับในการ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จปั้นน้ำเป็นตัวโกหกหลอกลวงตลบตะแลงนะครับใส่ร้ายป้ายสีคนที่เขาทำงานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ เอาเป็นว่าผมว่าสสพรรคประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับลงพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายมากกว่าแพทองธารนะครับ ลงพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายมากกว่าภูมิธรรมครับลงพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายมากกว่าสมศักดิ์เทพสุทินและสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอย่างแน่นอนมันถ้าแพทองธาร3สัปดาห์ลง2วันภูมิธรรม3สัปดาห์ลง2วันสุริยะสมศักดิ์3สัปดาห์ลง2วันเนี่ยผมว่าพรรคเพื่อไทยอย่าว่าคนอื่นเขาเลยครับ นะครับอย่าว่าคนอื่นเขาเลยนะครับ อายนะครับอายแทนคุณอาจจะไม่อายกันเองนะครับแต่ผมมาอายแทนพวกคุณนะครับ อย่าไปว่าเขาเลยนะฮะ โอเคนะครับเราก็เล่าสู่กันฟังในเรื่องราวต่างๆนะครับที่มีความเคลื่อนไหวที่มากมาย เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับปัญหาน้ำท่วมซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับกลายเป็นเรื่องซึ่งองค์คาพยพของรัฐบาลใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีทางการเมืองนะครับทั้งที่จริงๆเนี่ยนะครับ คนที่ควรจะถูกตำหนิมากสุดในเรื่องน้ำท่วมคือรัฐบาลนะครับเพราะรัฐบาลมีเงินมีงบประมาณนะครับแต่กลับปล่อยปละละเลยต่างๆนานานะครับ